สุดยอดไปเลยครับทุกคนกับดักของเราทำงานแล้วนะครับ ดูครับโอ้โห จังหวะนี้ครับกับดักเกือบหนีบตีนตัวเองครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาใส่กับดัก หมายที่เราอ่อยข้าวโพดไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะมาเช็คบิลกันว่าจะได้ไปกี่ตัวนะครับ เอาไว้เราไปดูพรุ่งนี้เช้าครับว่า จะได้กี่ตัวครับกลับไปในวันแรกครับเจอกันครับ โอเคครับกับดักของเราอยู่บนนี้นะครับ เราจะค่อยๆขึ้นไปดูว่า กับดักของเราเช้านี้ เช้าวันแรกนะครับจะหมานหรือเปล่านะครับ หลังแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หลังที่สองครับทุกคน ได้เป็นหนึ่งดอกครับ ก็ที่เป็นตะกร้าของเราครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น บนต้นไม้ครับก็ยังอยู่ครับ นี่ หลังนี้ครับ เรียบร้อยครับทุกคน สวยมากครับ ก็หลังนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สรุปตรงนี้ได้2ตัวครับทุกคน โอเคครับหลังจากที่ เราเช็คกับดักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอากับดัก ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการใส่ไม้แบบนี้ครับเราก็จะใส่ไว้สักประมาณ 2-3 เช้าครับ จังหวะนี้มัวแต่ดูหนูที่เราได้ครับลืมดูตีนตัวเองครับเหยียบกับดักครับทุกคนโอ้โห โชคดีมากเลยนะครับที่ไม่ลั่นครับ ถ้าเหยียบตรงข้าวโพดนี่ มีเจ็บอีกแน่นอนครับทุกคน วันนี้ประมาทครับเกือบได้ เจ็บกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ก็จังหวะนี้ครับแล้วก็เอาหนูของเรา ออกมาให้เรียบร้อยครับแล้วก็ ใส่กับดักของเราให้เหมือนเดิมครับ เอาไว้เช้าวันที่2เรามาเช็คกันอีกทีนะครับ และนี่ก็คือผลงานหมายแรกของเราครับ หนูหวายทั้ง2ตัวครับทุกคน นี่ครับไซส์สวยครับเนื้อแน่นครับเป็นตัวผู้ทั้งสองเลยนะครับทุกคน ซึ่งหมายแรกของเราก็ประมาณนี้เลยนะครับทำเลสวยครับ ได้มา2ตัวครับเดี๋ยวเราไปกันที่หมายที่2ของเรากันครับ
10 seconds later.
แล้วก็มาเจอกันที่หมายที่2ครับ เป็นพื้นที่รกเหมือนกันครับ ตรงนี้มาดูข้าวโพดของเรานี่แทบไม่เหลือครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยอะไรขาวๆข้างล่างครับทุกคนเห็นไหมครับ ได้แล้วครับทุกคน ติดอีกแล้วครับ ดูครับโอ้ยได้มาแล้วหนึ่งครับ นี่ก็คือหนูหวายนะทุกคน เช้านี้เรามาสายนะครับมดขึ้นเต็มแล้วนะครับโอ้โห แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับกินได้เหมือนเดิมครับ ไซส์นี้นี่กำลังสวยแล้วครับทุกคน แล้วก็ติดอีกหนึ่งตัวตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้นี่ยังนุ่มๆอยู่เลยนะครับขอเซ็นเซอร์นิดนึงครับ มาแบบไม่ได้คาดคิดครับตัวนี้ ตอนแรกตั้งใจใส่แค่หนูนะครับ ไหนก็มาแล้วขอหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน โอ้หมายนี้สวยครับได้มาอีก2แต้มครับทุกคน ส่วนกับดักที่เราใส่ข้างล่างนี้เพิ่มเติมก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มันมาแอบกินเหยื่อข้างๆครับข้าวโพดที่อ่อนข้างๆหมดละ แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรครับตะกร้าของเราก็ไม่มีอะไรติดครับ ตรงนี้เสร็จภารกิจเอาหนูของเราแล้วก็ ใส่ไว้เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้จะได้เข้ามาดูใหม่ครับทุกคน ซึ่งจริงๆหมายของเราตรงนี้ก็ต้องการก็คือหนูหวายครับ อันนี้คือมาตามล่าหนูหวายโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่า อยากได้ครับตัวมันมีน้อยแล้วเป็นของหายากครับทุกคน แต่ก็ มีพวกกระจ้อนเข้ามาบ้างครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับ อันไหนเข้ามาก็ขอหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน ซึ่งสำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นครับก็ จะเอากับดักของเราใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ไว้เช้าที่2เราจะเข้ามาดูอีกเช้าหนึ่งครับว่า กับดักของเรายังพอได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายังได้ก็ขออีกเช้านึงครับเป็น3เช้านะครับ เพราะว่า ตรงนี้นี่หนูน่าจะชุมจริงๆครับ โอเคกับดักของเราเรียบร้อยแล้วก็ อ่อยข้าวโพดไว้เหมือนเดิมครับแล้วก็กลับกันครับทุกคน ซึ่งเช้านี้ก็จะได้ทั้งหมด4แต้มนะครับ ทำเลยละ2แต้มครับทุกคน โอเคภารกิจของเราเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเช้าวันแรก เดี๋ยวข้าวโพดที่ยังเหลือนะครับก็เอาไว้ใกล้ๆครับแขวนไว้ครับ ไว้พรุ่งนี้เข้ามาแล้วก็จะได้เติมของนะทุกคน วันนี้ก็ได้ทั้งหมด4แต้มครับไซส์กำลังสวยทุกคน โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ